เคล็ดลับในการประสบความสำเร็จคืออย่ามัวแต่ศึกษาเคล็ดลับในการประสบความสำเร็จครับ ลงมือทำได้แล้ว
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาทีวันนี้เราจะศึกษาพระธรรม 2 ซามูเอลบทที่ ห้า ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบสอง ด้วยกันครับ
สองซามูเอลบทที่ห้า ข้อหนึ่ง ถึงสิบสอง
อิสราเอลทุกเผ่าก็มาหาดาวิดที่เมืองเฮโบรน ทูลว่า ดูเถิด พวกข้าพระบาทเป็นกระดูกและเนื้อของฝ่าพระบาท ในอดีตเมื่อซาอูลทรงเป็นพระราชาเหนือเหล่าข้าพระบาท ฝ่าพระบาททรงเป็นผู้นำอิสราเอลออกไปและเข้ามา และพระยาเวห์ตรัสแก่ฝ่าพระบาทว่า เจ้าจะดูแลอิสราเอลประชากรของเราอย่างผู้เลี้ยงแกะ และเจ้าจะเป็นผู้ปกครองเหนืออิสราเอล ดังนั้นพวกผู้ใหญ่ทั้งหมดของอิสราเอลก็มาเฝ้าพระราชาที่เมืองเฮโบรน และพระราชาดาวิดทรงทำพันธสัญญากับพวกเขาที่เมืองเฮโบรน เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และพวกเขาก็เจิมดาวิดให้เป็นพระราชาเหนืออิสราเอล ดาวิดมีพระชนมายุสามสิบพรรษา เมื่อทรงเริ่มเป็นกษัตริย์ และพระองค์ทรงครองราชย์อยู่สี่สิบปี ทรงครองราชย์อยู่เหนือยูดาห์ที่เฮโบรน เจ็ดปีหกเดือน และที่กรุงเยรูซาเล็ม ทรงครองราชย์เหนืออิสราเอลและยูดาห์อีกสามสิบสามปี พระราชาและคนของพระองค์ไปเยรูซาเล็ม ต่อสู้กับคนเยบูส ชาวแผ่นดินนั้นกล่าวกับดาวิดว่า เจ้าเข้ามาที่นี่ไม่ได้ เพราะคนตาบอดและคนง่อยก็จะป้องกันไว้ได้ ด้วยคิดว่าดาวิดเข้ามาที่นี่ไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ดาวิดทรงยึดซีโยนที่กำบังเข้มแข็งได้ ซึ่งก็คือเมืองของดาวิด ในวันนั้นดาวิดตรัสว่า ใครจะโจมตีคนเยบูส ก็ให้ผู้นั้นไปตามรางน้ำ ไปสู้คนง่อยและคนตาบอด ผู้ซึ่งจิตใจของดาวิดเกลียดชัง เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงพูดว่า อย่าให้คนตาบอดและคนง่อยเข้ามาในพระนิเวศ ดาวิดก็ประทับอยู่ในที่กำบังเข้มแข็ง และเรียกที่นั้นว่าเมืองของดาวิด และดาวิดทรงขยายเมืองให้กว้างออกไป ตั้งแต่แนวกั้นดินเข้าไปข้างใน และดาวิดทรงเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพสถิตกับพระองค์ ฮีรามกษัตริย์เมืองไทระ ทรงส่งพวกผู้สื่อสารมาหาดาวิด และส่งไม้สนสีดา พวกช่างไม้ และพวกช่างสลักหินมาสร้างพระราชวังของดาวิด และดาวิดทรงทราบว่า พระยาเวห์ทรงสถาปนาพระองค์ให้เป็นพระราชาเหนืออิสราเอล และพระองค์ได้ทรงยกย่องราชอาณาจักรของพระองค์ ด้วยเห็นแก่อิสราเอลประชากรของพระองค์
หัวข้อที่เราจะศึกษาด้วยกันวันนี้ครับชื่อว่าความสำเร็จไม่มีเคล็ดลับครับนะฮะอันที่จริงแล้วเนี่ยเราจะพบว่าความสำเร็จของกษัตริย์ดาวิดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ง่ายๆนะครับไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรที่มันซ่อนอยู่หรือว่าต้องไปค้นหาหรือว่าปิดบังไว้แล้วบอกเฉพาะบางคนนะครับและความสำเร็จนั้น คืออะไรแนวทางนั้นคืออะไรเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันในตอนท้ายของคลิปนี้นะครับแต่ตอนต้นขึ้นมาเนี่ยเราพบว่าในข้อที่หนึ่ง ก็เราก็พบถึงบทสรุปก็คือว่าอิสราเอลทุกเผ่าเนี่ยก็มาหาดาวิดที่เมืองเฮบโรนแล้วก็มาแต่งตั้งท่านให้เป็นกษัตริย์นะครับ เราพบว่าถ้าหากว่าคนอิสราเอลเนี่ยครับเขายอมรับพระประสงค์ของพระเจ้าตั้งแต่แรกว่าดาวิดเนี่ยจะขึ้นเป็นกษัตริย์เนี่ยมันก็คงจะไม่เกิดเรื่องราวใหญ่โตสูญเสียมากมายสูญเสียทั้งอับเนอร์สูญเสียทั้งอิชโบเชตลูกชายของซาอูลโอ้โหแล้วมันก็เกิดความแตกแยกเกิดนองเลือดอะฮะ แต่ถ้าเกิดเขายอมรับพระประสงค์ของพระเจ้าตั้งแต่แรกนะครับเหมือนที่โยนาธาน ยอมรับพระประสงค์ของพระเจ้า ทำไมโยนาธานคนเดียวถึงทำได้ทำไมลูกชายคนอื่นของซาอูลทำไม่ได้ทำไมหลานซาอูลทำไม่ได้เหรอทำไมคนอื่นในครอบครัวซาอูลทำไม่ได้ทำไมคนอิสราเอลคนอื่นทำไม่ได้ ทำไมยังดื้อดึงอยู่แต่ถ้าเขายอมรับเหมือนที่โยนาธานประกาศเลยครับยอมรับว่า ดาวิด คุณจะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปพระเจ้าบอกมาและผมจะยอมรับความจริงนี้ผมไม่จำเป็นจะต้องเป็นกษัตริย์ต่อจากพ่อผมผมจะ สนับสนุนคุณให้เป็นกษัตริย์นี่คือ โยนาธานยอมรับพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ได้ทำให้เพื่อตัวเองมีความมั่นคงไม่ได้ทำให้เพื่อตัวเองได้ประโยชน์ไม่ได้ทำให้ตัวเองมีหน้ามีตามีชื่อเสียงมีอะไรต่ออะไรมากมายที่เป็นผลประโยชน์ในฝ่ายโลกนี้แต่โยนาธานยอมรับพระประสงค์ของพระเจ้าและสนับสนุนดาวิด ถ้าทุกคนทำแบบนี้หมดนะยอมรับพระประสงค์ของพระเจ้าในการแต่งตั้งผู้นำแล้วก็สนับสนุนดาวิดเนี่ย เรื่องราวมันจะราบรื่นมากกว่านี้เยอะเลยแล้วก็ความสัมพันธ์มันจะ ไม่กระทบกระเทือนแบบนี้แล้วก็สันติภาพในอิสราเอลเนี่ยจะเกิดขึ้นเร็วกว่านี้ครับ เพราะอย่างไรแล้วเนี่ยที่สุดแล้วเนี่ยพระประสงค์ของพระเจ้าก็สำเร็จอยู่ดีคือคนอิสราเอลก็จะมีดาวิดขึ้นครองเป็นกษัตริย์อยู่ดีใช่ไหมครับตามพระคัมภีร์ข้อนี้นะฮะ โอเคครับหลังจากนั้นเราก็พบว่าเรามาดูใน ข้อที่สี่ ก็พูดถึง ภาพรวมนะครับของการครองราชย์ของดาวิดว่าขึ้นครองราชย์เนี่ยตอนอายุสามสิบเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ครองราชย์ไปสี่สิบปีก็นั่นแปลว่าจนถึงอายุอายุเจ็ดสิบไม่มากนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าโอ้โหกรำศึกมาเยอะนะฮะออกศึกครั้งแรกก็เป็นวัยรุ่นนะฮะตั้งแต่สมัยเอาชนะโกลิแอท แล้วก็หลังจากนั้นเป็นทหารมาโดยตลอดนะฮะอยู่กับการศึกสงครามนะฮะชีวิตนะต้อง เรียกว่าระหกระเหินเล่ร่อนนะครับลำบากลำบน เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าที่สุดที่สุดแล้วเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่า กรำศึกสงครามหนักนะถึงความจริงไม่ได้ตายในสงครามนะฮะแต่ว่ากรำศึกสงครามจนร่างกายอ่อนเพลียหรือว่าอาจจะเป็นโรคอะไรบางอย่างแต่ที่แน่ๆก็คือว่าดาวิดก็เสียชีวิตตอนอายุเจ็ดสิบเท่านั้นเองนะฮะ แต่ดาวิดก็ใช้ชีวิตคุ้มนะครับเพราะว่าตลอดสี่สิบปีที่ครองราชย์เนี่ย พระคัมภีร์บันทึกว่าถือว่าเป็นการครองราชย์ที่พระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดในบรรดากษัตริย์ทั้งหลาย เพราะเวลาที่ลูกหลานของดาวิดนะฮะ ที่มาสืบราชวงศ์ต่อเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกหลานเนี่ย ทำความดีหรือทำความไม่ดีเนี่ยจะถูกเปรียบเทียบกับดาวิดเสมอ นะเช่นถ้าทำไม่ดีเนี่ยพระคัมภีร์ก็จะบอกว่าเขาไม่ได้ดำเนินตามพระองค์ไม่ได้ดำเนินตาม แนวทางของดาวิดราชบิดาของพระองค์ ในการติดตามพระเจ้าอันนี้ก็คือแบบตัวอย่างไม่ดีหรือถ้าตัวอย่างดีนะก็จะบอกว่าเพราะว่ากษัตริย์องค์นี้องค์นี้พระองค์ได้ ดำเนินตาม ทางของดาวิดราชบิดาของพระองค์ เหมือนดังเช่นดาวิดราชบิดาของพระองค์เป็นตัวอย่างไว้เนี่ยดาวิดจะกลายเป็นบรรทัดฐานเลยฮะของกษัตริย์องค์อื่นที่ตามมาว่าติดตามพระเจ้าอย่างใกล้ชิดหรือเปล่านะครับนะแล้วเราก็เห็นตัวอย่างของการติดตามพระเจ้าอย่างใกล้ชิดในการที่ดาวิดทำงานรับใช้พระเจ้าครับคือปกป้องชนชาติอิสราเอลในฐานะกษัตริย์ผู้ครอบครองอิสราเอลเขาทำอะไรบ้างครับนะกษัตริย์ดาวิดก็คือว่า เอ่อเราพบว่า ตั้งแต่ในข้อที่หกเป็นต้นมาเนี่ยมีสงครามใช่ไหมครับกับ คนเยบูสนะครับ แล้วก็คนเยบูสเนี่ยมีความมั่นใจมากว่าดาวิดเนี่ยขึ้นมาตีเขาไม่ได้หรอกเพราะว่า ขนาดเอาแบบคนที่พิการเนี่ยมาเฝ้านะ ป้อมนี้นะครับยังตีป้อมนี้ไม่แตกเลยคือป้อมนี้มันไม่มีใครตีแตกได้นะแล้วก็ปรากฏว่า ดาวิดเนี่ย ก็ไม่ได้ท้อแท้ใจหรือคิดว่าเออคงจะตีไม่ได้หรอกคงจะไป นำคืนมาหาพระเจ้าไม่ได้หรอกแต่ว่าเขาทำอะไรครับ ดาวิด ถามพระเจ้านะครับว่าจะให้ข้าพระองค์เนี่ยทำอย่างไรดี นะครับแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้น พระเจ้าก็ทรงให้แนวทางกับดาวิดในการที่จะไปตีเมืองนั้นนะครับ ดาวิดสามารถทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่สำเร็จเนี่ยไม่ใช่เพราะความสามารถส่วนตัวแต่เขาสามารถทำในสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถเนี่ยเพราะว่าเขาได้รับความสามารถจากพระเจ้า เขาวางใจในพระเจ้าแล้วก็ขอการทรงนำจากพระเจ้าอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเขาจะเก่งสักแค่ไหนก็ตามดาวิดเนี่ยตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งคือไม่เคยประมาทเลยครับ ตั้งแต่วันแรกที่เขาทำสงครามเพื่อพระเจ้าคือการต่อสู้กับโกลิแอทเนี่ย ถ้าเรากลับไปดูในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดเนี่ยเราก็จะพบว่าแม้ว่าดาวิดจะทำในสิ่งที่ถนัดที่สุดอยู่นะครับคือการใช้สลิงและก็ก้อนหินในการสู้รบดาวิดก็ไม่ได้อวดอ้างถึงฝีมือในการเขวี้ยงก้อนหินหรือใช้สลิงของเขาเลยแต่เขาบอกว่าเขามาสู้รบในพระนามของพระเจ้าไม่สำคัญว่าอาวุธของเขาคืออะไรสิ่งสำคัญคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการสนับสนุนการใช้อาวุธหรือการรบครั้งนี้เนี่ยคือพระเจ้า วันนี้พี่น้องกำลังทำงานรับใช้อะไรอยู่ครับหรือกำลังรับผิดชอบอะไรอยู่ครับและมันเป็นเรื่องที่ถนัดหรือเปล่าครับถ้าถนัดอยู่เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันสบายมากมันง่ายมากใช่ไหม อย่าประมาทครับพี่น้องถึงแม้ว่าจะทำในสิ่งที่ง่ายที่สุดอยู่เนี่ยก็จงติดสนิทกับพระเจ้าแล้วขอกำลังจากพระเจ้าในการทำสิ่งนั้นเพราะความจริงก็คือว่าพี่น้องถนัดสิ่งนั้นได้เนี่ย เพราะพระเจ้าทรงเสริมกำลังพี่น้อง ไม่ใช่เพราะว่าเรา ได้รับกำลังมาจากตัวเราเองหรือเก่งเองกล้าเองนะฮะอย่าลืมพระเจ้าเมื่อถึงเวลาที่สิ่งต่างๆมันถนัดมันง่ายอย่าลืมผู้ที่ทำให้สิ่งนี้มันง่ายยังคงอธิษฐานติดสนิทกับพระองค์ต่อไปแล้วความถนัดของเรามันจะไม่กลายเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาทำร้ายทำลายเราในภายหลังนะครับ เราพบว่าในข้อที่สิบเอ็ดเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ แม้แต่ กษัตริย์องค์อื่นๆเนี่ยก็ยอมรับในสิ่งที่พระเจ้าทรงส่งเสริมดาวิดอยู่ ทุกคนเนี่ยเข้าใจดีว่า ดาวิดเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของเขาได้หรือมีชัยชนะได้เนี่ยเพราะว่าพระเจ้าทรงอยู่กับดาวิดอย่างแท้จริงทุกคนประจักษ์เรื่องนี้เลยนะฮะ เราพบสิ่งเหล่านี้เนี่ยในข้อที่สิบเอ็ดเป็นต้นมาแล้วเราก็พบว่าข้อสิบสองด้วยนะครับบอกว่าและดาวิดทรงทราบว่าพระยาเวห์ทรงสถาปนาพระองค์เป็น พระราชาเหนืออิสราเอลนะคือข้อสิบเอ็ดในกษัตริย์องค์อื่นยอมรับแล้วก็ในข้อสิบสองในกษัตริย์ดาวิดประกาศออกมาเลยว่าเขารู้ตัวว่าพระยาเวห์ทรง อยู่เบื้องหลังแล้วก็ เสริมกำลังเขาอยู่ ที่สำคัญคือประโยคสุดท้ายของข้อสิบสองที่พระยาเวห์ทรงทำอย่างนี้เนี่ยด้วยเห็นแก่อิสราเอลประชากรของพระองค์พระเจ้าทรงยกดาวิดขึ้นมา ไม่ใช่เพราะว่าเออแบบลำเอียงเข้าข้างดาวิดอยากจะให้ดาวิดยิ่งใหญ่รักดาวิดคนเดียว ไม่ใช่แบบนั้นแต่เพราะว่าพระเจ้าต้องการให้ดาวิดเนี่ยรับใช้ประชาชน พระองค์ทรงอวยพรดาวิดพระองค์ทรงให้ดาวิดมีความสามารถไม่ใช่เพื่อให้ดาวิดเสพสุขหรือว่า เก็บเกี่ยว กอบโกยผลประโยชน์จากความสามารถนั้นแต่เพื่อจะใช้ความสามารถนั้นอวยพรประชากรของพระองค์ วันนี้พี่น้องได้รับความสามารถใดจากพระเจ้าบ้างครับ เป็นความสามารถที่รับใช้ในคริสตจักรไหมวันอาทิตย์ไหมวันวันอื่นที่จันทร์ถึงศุกร์ไปรับใช้ร่วมกันกับพี่น้อง ในพันธกิจอื่นๆระหว่างสัปดาห์ด้วยไหม ความสามารถที่พี่น้องมีอย่าลืมว่ามันไม่ใช่เพื่อจะยกพี่น้องขึ้นมา ให้ดูเกียรติดูมีเกียรติมีชื่อเสียงเหนือคนอื่นในคริสตจักรแต่เพื่อจะทำให้คนอื่นในคริสตจักรเจริญขึ้น ผ่านทางตำแหน่งหน้าที่ความสามารถ ของประทานความถนัดของพี่น้องครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่ พระองค์ทรงให้แบบอย่าง ที่ดีกับพวกข้าพระองค์ผ่านทางชีวิตของดาวิด ทำให้พวกข้าพระองค์ได้เห็นว่าพระองค์ทรงยกดาวิดขึ้นมานั้นก็เพื่อจะอวยพรคนของพระองค์ ไม่ใช่เพียงเพื่อที่จะให้ดาวิดนั้นได้รับประโยชน์ได้กอบโกยได้รู้สึก มีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ว่าชีวิตของดาวิดนั้นมีไว้เพื่อที่จะรับใช้ผู้อื่นมีไว้เพื่อจะนำพระพรมาสู่คนของพระองค์ผ่านทางความสามารถความถนัดและความสำเร็จของดาวิด ขอให้ความสำเร็จของข้าพระองค์ในวันนี้อวยพรผู้อื่นอย่างเช่นที่ความสำเร็จของกษัตริย์ดาวิดได้อวยพรผู้อื่นมากมายปกป้องของปกป้องชีวิตประชากรของพระองค์มามากมาย อธิษฐานขอการทรงนำขอพระพร และการเสริมกำลังที่มาจากพระองค์ต่อไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้องครับเมื่อได้รับชมรับฟังกันแล้วถ้าเห็นว่ารายการของ CGN ที วี เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับทางช่องทางต่างๆของ CGN ที วี ทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับผมเพื่อสิ่งนี้จะอวยพรและก็เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยเช่นกันและที่แน่ๆก็คือว่า CGN ที วี เป็นพันธกิจของคนไทยอยากให้พี่น้องชาวไทยมีส่วนร่วมสนับสนุนในการอธิษฐานเผื่อและก็ถวายทรัพย์เพื่อสนับสนุนพันธกิจของ CGN ที วี ไทยนี้ด้วยนะครับ